Miss me one more time, 'cause I can't get you off my mind, and my heart can't take the fall.
5 นาทีเดี๋ยวไปจริงละเพราะว่า เดี๋ยวรถมันติดเกิน พอดีนั่งเล่นตรงนี้แป๊บหนึ่ง
But I'm scared if we mess it up, I swear
คิดถึงอันนี้เลยอ่ะไอสเวลอ่ะแต่ก่อนมันจะต้องปีนลงมาจากนี่นะครับแล้วก็มีบ้านสเวลอยู่ตรงนู้น ไม่รู้ตอนนี้โตไป ขนาดไหนละ
My heart can't take the fall. I don't know that you're sorry, but I'm scared if we mess it up, I swear.
ป่านนี้หนูบ้าน โตกันหมดแล้ว Don't say you miss me one more time ทำอะไรกันอยู่
I'm young and I'm foolish.
หมดแรงแต่ก่อนโหนไปได้ยังไงทุกวัน ไปจริงละอย่าลืมนะครับนี่ก็ ผมว่าช่วงนี้ทุกคนต้องเตรียมไปซื้อ ลอตเตอรี่ได้แล้วนะครับผมเนื่องจากการนั่งมานะครับเห็น ลอตเตอรี่วิ่งผ่านไป3 คันแล้วนะครับจักรยาน เลขอะไรไม่มีนะครับ4 คันแล้วนะครับผม สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง รวยรวยรวย ไม่คันตายเฉยครับ ผม ขยี้ตาขวา เอ้ยนี่คืออีกกี่เดือน32แล้วเนี่ย จะ32นะฮะ อันนี้ต้นอะไรขึ้นน่ารักมากเลย นี่ดิ ตากแดดงอเลย ดูต้นอะไรขึ้นน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย Making you believe สกปรกทั้งตัวนะครับ ไปแล้ว <laughs> วันนี้ไปไหนว่าจะไปตอนแรกตั้งแต่เช้าเราจะไปซื้อชักโครกกับไม่ใช่อ่างล้างหน้ากับพวกสายชำระกับกระจกอะไรพวกนี้แต่ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับผมก็คิดว่าน่าจะ ไม่ทันแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับไปถ่ายทำไอเนี่ยเล้าเป็ด วันนี้เพื่อนที่เป็นช่างทำเล้าเป็ดนะครับผมเมื่อเช้าก็ไปซื้อลวดตะข่าย กันไว้เพราะว่า แบบมันเดินกัน ดูแล ยาก หมาแมวมันเยอะด้วยในแถวบ้านนะครับผม ปิ้วปิ้ว บ๊ายบายบ๊ายบายอีกทีเดี๋ยวเจอกันตลับเมตรไม่อ๋อมีคนถามทำไมพกตลับเมตรพกตั้งแต่เด็กผมชอบวัดแบบเวลา เราแบบเราชอบทำงานช่างอะไรเงี้ยนะบางทีแบบว่าพอไม่มีตลับเมตรอ่ะมันต้องวิ่งหานะก็ซื้อตลับเมตรเยอะแล้วก็ต้องพกติดตัวไว้เพราะเผื่อแบบ วัดนู่นวัดนี่เอาไปทำงานอะไรเงี้ยครับผม เดินทางปลอดภัยนะขับรถกลับบ้านกันดีๆนะครับผม รถติดแล้วนะฮะ บ๊ายบาย